ผม
คนต่อไปไม่ไหวเหมือนกันค่ะหนุ่มปังแห่งปีคนที่สี่นะคะได้แก่ เข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลค่ะ
ยินดีด้วยครับ สวัสดีครับนะเชิญรับรางวัลเลยนะครับคุณเข้มครับผม
ไปรับรางวัลเลยอย่ามองพี่นาน
เพราะอะไรไม่ไหวเหมือนกัน
ปังไม่ไหว
ครับผมนะเชิญกล่าวอะไรได้เลยครับผม
สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผม Kazz Award นะครับผมสำหรับรางวัลนะครับ แล้วก็ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับผมที่ได้รับรางวัลนะครับผมแล้วก็อยากจะขอแสดงความยินดีนะครับผม สิบหก ปีนะครับผมของ Kazz นะครับผมแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยค่ะ
เลยครับผม
สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับผม Kazz Award นะครับผมสำหรับรางวัลนะครับ แล้วก็ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับผมที่ได้